การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษาระยะเวลา 1 ปีรอบ 6 เดือนหลัง นางธนิการสุขวัฒน์ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านยะวึกผจงราชวิทยาคาร มีนักเรียนจำนวน 346 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 20 คน บริหารจัดการสถานศึกษายะวึกโมเดล มีผลการปฏิบัติงานดังนี้ ด้านสถานศึกษา เป็นหน่วยงานที่สนับสนุนขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับ 5 ดาวกิจกรรมประกวดสุขหาดีมีความสุขระดับปฐมวัยจากเครือข่ายชุมพลบุรี 3 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ระดับดีเยี่ยม โครงการรักภาษาไทย เนื่องในวันภาษาไทยประจำปีการศึกษา 2567 การแข่งขันวิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice ของโครงการส่งเสริมรักการอ่านประเภทโรงเรียน ได้รับรางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา 2566 ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ระดับรางวัลยอดเยี่ยม ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 เป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET รายวิชาวิทยาศาสตร์และรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตั้งแต่50%ขึ้นไปมากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ ด้านบริหาร เป็นวิทยากรอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรการอบรมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารการผลิตและเผยแพร่สื่อทางออนไลน์ ภายใต้โครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปีงบประมาณ 2567 เป็นวิทยากรร่วมกับศูนย์ภาษาสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ กิจกรรมการอบรมภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยวและการอบรมยุวมัคคุเทศก์ ร่วมทำ MOU กลับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ดำเนินโครงการ Soft Skill นักเรียนและผู้ปกครอง ใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารและการดำรงชีวิตในปัจจุบัน ร่วมศึกษาดูงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานและบริหารการจัดการเรียนการสอน ณ โรงเรียนไทรโยคมณีการวิทยา จังหวัดกาญจนบุรี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การคัดเลือกผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทผู้ขับเคลื่อนระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Content Center ได้เข้าร่วมการแสดงพิธีเปิดตลาดบ้านราชภัฏมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ในชุดการแสดงเพลงโคราชของนักเรียนโรงเรียนบ้านยะวึก ผจงราชวิทยาคาร กล่าวถึงประวัติความเป็นมาของชุมชนยะวึกโบราณ เป็นสถานที่ให้บริการร่วมกับชุมชนในการจัดกิจกรรมสื่อมวลชนสัญจรจังหวัดสุรินทร์ สู้ชนะความจนบนฐานพลังความรู้และพลังภาคี เวทีถอดบทเรียนโมเดลผักอินทรีย์แก้จนภายใต้งานวิจัยแก้ไขปัญหาความยากจนแบบเบ็ดเสร็จและแม่นยำจังหวัดสุรินทร์ เป็นคณะกรรมการการเยี่ยมนิเทศติดตามความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 เครือข่ายชุมพลบุรี 3 ด้านครูผู้สอน สนับสนุนส่งเสริมครูให้มีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานร่วมกับเครือข่ายและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์ เขต 2 ได้รับรางวัลทั้งสิ้น 6 รายการ ครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การจัดการเรียนการสอน PLC เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญด้วยกระบวนการ Active Learning ด้านผู้เรียน เด็กหญิงสิริกัญญาคำโส ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการเขียนเรียงความชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โครงการรักภาษาไทยเนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ จัดกิจกรรมส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมชุมชนโบราณยะวึก การแสดงเพลงโคราชที่กล่าวถึงประวัติความเป็นมาของบ้านยะวึก กิจกรรมกลองยาวและดนตรีไทยให้นักเรียนที่มีความสามารถได้แสดงถึงศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น นักเรียนสอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนนจากการประเมินความสามารถด้านการอ่าน RT ของผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 1 เด็กชายเกียรติคุณสนิทกุล 2 เด็กหญิงนภารัตน์นนทบท และ 3 เด็กหญิงวชิรยาสวนหอม การดำเนินงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานประเด็นท้าทายการพัฒนาและบูรณาการศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น เพลงโคราช ของนักเรียนโรงเรียนบ้านยะวึก ผจงราชวิทยาคาร ผ่านกระบวนการ Active Learning โรงเรียนบ้านยะวึก ผจงราชวิทยาคาร ได้เล็งเห็นความสำคัญในการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมของชุมชนยะวึกโบราณ และอยากให้เด็กเยาวชนรุ่นหลังได้ทราบประวัติความเป็นมา และวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในชุมชนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ผลที่เกิดกับตัวผู้เรียน นักเรียนทราบถึงประวัติความเป็นมาของชุมชนยะวึกโบราณ และสามารถถ่ายทอดออกมาในรูปแบบการแสดงเพลงโคราช ซึ่งสอดคล้องกับชุมชนยะวึกที่มีภาษาพูดคล้ายกับภาษาไทยโคราช ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังค่ะ